สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่าน คุณลูกค้าขาผ้าไทยสวยๆวันนี้ลายดอกพิกุล ผ้าไทยสวยๆลายดอกพิกุลนะคะ คุณลูกค้าขาราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาท วันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วย สามผืน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ กระเป๋าสุดไฮโซสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีค่ะ คุณลูกค้าคะจะมีสีน้ำตาลนะคะ มีสีขาวแล้วก็สีดำด้วย มีสีน้ำตาลสีขาวแล้วก็สีดำสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจโปรโมชั่นนี้รับโปรโมชั่นนี้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบนะคะ ผ้าไทยนะคะ รุ่น หกร้อยเก้าสิบ บาทเนาะคุณลูกค้าสามารถคะลายคะสีได้นะคะ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้ลายดอกพิกุล คุณลูกค้าขายลายดอกพิกุลค่ะ ถ้าที่นุ่มนะคะ ใส่อยู่เรียกว่าลายลิซ่าสีกลม คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบลายไหนคละสีคะลายได้เลยนะคะ ที่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ ลายดอกพิกุลเรามีสีเหลืองค่ะ เรามีสีเทาอมฟ้าค่ะ มีสี อันนี้เขาเรียกว่าชมพูเนาะคุณลูกค้าขาชมพูหวานๆเลยนะ ชมพูหวานๆชมพูสวยมากๆ คุณลูกค้าขาชมพูที่แบบละมุนตาสุดๆเลย คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ หรือว่าจะเลือกซื้อนะคะ เป็นสีฟ้าราชินีก็สวยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ติดต่อสั่งซื้อ หนึ่งผืนนะคะ คุณลูกค้าขาได้เลยจากคุณลูกค้าคะกดติดตามกด subscribe เรียบร้อยแล้วเนาะจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะนุ่มมีผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้ไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วย คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่านะคะคุณลูกค้าชอบกระโปรงทรงนี้ที่นุ่มใส่อยู่ไหมกระโปรงทรง A ค่ะ กระโปรงทรง A ใส่สวยใส่สบายเดินสะดวกค่ะ กระโปรงทรง A ใส่สวยใส่สบายเดินสะดวกเหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่เป็นคนสะโพกแคบๆคุณลูกค้าสะโพกแคบๆนะคะ ใส่กระโปรงทรงนี้ก็จะทำให้ดูนะคะ มีสะโพกมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ดูมีสะโพกมากยิ่งขึ้น คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าขาสั่งตัดกระโปรงทรง A วันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เลือกใช้ผ้าไทยนะคะ เลือกใช้ผ้าไทยผ้าฝ้ายหมักโคนนะ ทอเครื่องสองตะกอรุ่นนี้ค่ะ ตัดเป็นกระโปรงทรง A ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อย บาทนะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อย บาทค่ะ และที่สำคัญคุณลูกค้าขาโปรโมชั่นเดือนมกราคมนี้คุณลูกค้าขาเพราะว่าเดือนต่อไปคุณลูกค้าต้องได้ใช้ต้องได้ใส่แน่นอนคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลย คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะ เป็นเซตของฝากพรีเมียมเซตนี้ยกเซตให้เลยคุณลูกค้าขามีนะคะ มีผ้าเช็ดมือ มีถุงผ้า มีผ้าพันคอขาวม้า แล้วก็มีผ้าขาวม้าผืนใหญ่แถมให้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วย คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ คุณลูกค้าขาเฉพาะเดือนมกราคมนี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าขาเฉพาะเดือนมกราคมนี้เท่านั้น เพราะว่านะคะทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ตั้งใจอยากให้คุณลูกค้านะคะ ได้ใส่ชุดไทยสวยๆนะคะ ตัดชุดไทยสวยๆติดตู้ไว้คุณลูกค้าคะวันไหนได้ใช้วันไหนได้ใส่จะได้ไม่ต้องกังวล แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสเลยว่ากลัวตัดไม่ทันใส่อะไรประมาณนี้คุณลูกค้าคะกลัวไม่ได้กลัวไม่ได้ใส่ชุดสวยๆเนาะเดี๋ยวไม่มีชุดใหม่ไว้ใส่นะคะ ออกงานด้วยนะเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนไฟสวยๆกันคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ ที่ได้ดูได้ชมกันอยู่ตอนนี้ค่ะลายดอกพิกุลสวยงามมากๆลายดอกพิกุลสวยงามมากๆผืนนี้สีเหลืองค่ะผืนนี้สีเหลืองสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรค่ะตัดเป็นกระโปรงนะคะ สวยเพราะว่าผ้ารุ่นนี้ทิ้งตัว ทิ้งตัวสวยเห็นไหมเนี่ยถ้าตัดเป็นแบบว่าทรง circle skirt ที่แบบว่าปล่อยชายออกทั้งหมดอย่างนี้ก็ยิ่งสวยใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ถ้าตัดแบบว่าอยากตัดแบบทรงย้วยเลยอะทรงย้วยเรียกว่าทรง circle skirt เนาะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดได้นะ หรือว่าจะชอบเป็นกระโปรงหางปลาก็ได้ เดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าจะชอบตัดเป็นกระโปรงทรงเอเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ก็ตามสะดวกเลยคุณลูกค้าขาเลือกได้สามรูปแบบค่ะ เลือกได้สามรูปแบบคุณลูกค้าชอบแบบไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชอบนะคะ ผ้าไทยผืนไหนนะคะ เลือกได้แล้วสั่งตัดนะ เลือกแล้วสั่งตัดได้เลยยินดีค่ะ คุณลูกค้าขาเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านบอกว่าซื้อไปก็ไม่มีที่ตัดใช่ไหมแล้วนะคะ คุณลูกค้าเห็นนุ่มใส่ เห็นที่นุ่มใส่ใช่ไหมชอบชอบที่นุ่มสวมใส่อยู่ใช่ไหมคะแจ้งรอบเอวสะโพกนะคะ รวมไปถึงความยาวของกระโปรง ความยาวของผ้าถุงเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้สีเทาอมฟ้าค่ะผืนนี้สีเทาอมฟ้าสวยคลาสสิกสุดไฮโซคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าขากับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าไทยลายดอกพิกุลสวยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาค่าผ้าราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาท แต่ถ้าให้ทางร้านตัดให้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อยบาทนะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อยบาทค่ะ อีกนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยคุณลูกค้าขาเราคุยกันแบบนี้เลยง่ายสบายใจด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ จะบอกข้อมูลชัดเจนเลย ขอเพียงแค่คุณลูกค้านะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ กดติดตามกด subscribe เข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้า เข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้านะคะ ตอนนี้นะคะเกือบหมื่นรีวิวแล้วนะเกือบหมื่นรีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันด้วยคุณลูกค้าคะผืนนี้สีชมพูเป็นสีชมพูแบบว่าเป็นสีชมพูนูดสีชมพูพาสเทลแบบเนี้ยสวยไฮโซมากๆสวยไฮโซมากๆคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบแบบว่าสีชมพูเป็นอีกหนึ่งผืนอีกหนึ่งสีใหม่ล่าสุดนะไม่เคยมีสีนี้เลยไม่เคยมีผ้าสีนี้เลยคุณลูกค้าคะสวยมากละมุนตาสุดๆสวยมากละมุนตาสุดๆคุณลูกค้าจ๋าจะตัดเป็นกระโปรงทรงสอบกระโปรงทรงเอบานนะคะกระโปรงทรงเอหรือว่าจะเป็นกระโปรงทรงย้วยที่แบบย้วยสุดๆผ้าแบบนี้ก็สวยนะหรือว่าจะตัดเป็นกระโปรงหางปลาไว้ใส่ในช่วงงานราตรีคุณลูกค้าคะใส่ได้เลยสวยหรูมากๆคุณลูกค้าขางานแต่งต้องมีนะงานแต่งเราต้องมีผืนนี้แล้วล่ะ <laughs> นะคะคุณลูกค้าจ๋าสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาค่าผ้าหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะให้ทางร้านตัดให้ หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบ บาท ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะลายนะคะลายดอกพิกุลสีฟ้าราชินี ลายดอกพิกุลสีฟ้าราชินีผืนนี้สวยไหมถ้าชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะหรือว่านะคะจะซื้อเป็นของขวัญของฝากคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะสามผืน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสามผืน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าอย่าลืมเลือกกระเป๋าสุดไฮโซนะคะที่นุ่มเตรียมไว้ให้ด้วยนะแจ้งแอดมินได้เลยว่ารับกระเป๋านะคะสีอะไรรับกระเป๋านะคะใบนะคะสีอะไรคุณลูกค้าขาแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยผืนนี้สีฟ้าผืนนี้สีฟ้าราชินีสวยงามพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาตัดเย็บได้เลยตัดเป็นผ้าถุงก็สวยตัดเป็นผ้าถุงก็สวยเพราะว่าเนื้อผ้าดีมากเนื้อผ้านุ่มผิวสุดๆเลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจติดต่อสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยมีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าขาเลือกดูเลือกช็อปได้ตามใจชอบเลยนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะผ้าไทยนะคะที่เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอรุ่นหกร้อยเก้าสิบบาทนะมีหลายลายแล้วก็หลายสีด้วยนะคะก็สามารถคละได้เลยค่ะสามผืน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทในวันนี้คุณลูกค้าค่ะเพราะว่าโปรโมชั่นดีมากๆเพราะว่าโปรโมชั่นดีมากๆคุณลูกค้าค่ะมีกระเป๋าสุดไฮโซแถมให้ด้วยนะคะก็เลือกชมเลือกช็อปเข้ามานะคะคุณลูกค้านะติดต่อเข้ามาได้เลยจ้า